สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดผมทรงรองทรงเด็กนะครับรองทรงสูง ผมจะตัดด้วยปัตตาเลี่ยน VGR นะครับ เป็นฟันร่องธรรมดานะครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์ 1.5 นะครับ ก่อนขึ้นทรงผมจะหวีดูก่อนนะครับหวีผมลงมาก่อน แล้วก็ไถขึ้นไปเลยครับ ถึงระดับแล้วก็เผยนะครับ ถึงระดับรองทรงสูงแล้วเราก็เผย ปัตตาเลี่ยนออกนิดนึงนะครับ หวีด้านหน้าไปอีกฝั่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแหว่งครับ ดูขั้นตอนเอานะครับ ค่อยๆเผยให้กรอบทรงสวยๆนะครับ นี่คือรองทรงสูงด้วยฟันรองนะครับ ครับกรอบทรงประมาณนี้ครับ ผมจะใช้หวีปักด้านบนไว้นะครับ เวลาไถขึ้นไป ผมมันจะได้ไม่ลอยขึ้นไปครับ นะครับ ก็มีเผยแล้วก็เอียง ตอนนี้เผยครับ แต่งกรอบทรงแล้วก็เอียงครับ ตอนเอียงผมจะ ให้ปัตตาเลี่ยนกินผมแค่ครึ่งเดียวนะครับ ไม่ใช่เอียงเต็มหน้าฟันนะครับ นะครับรองทรงสูงก็หลังใบหูนะครับ สไตล์ของผมครับ ไถขึ้นเลยหลังใบหูเลย ปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้ใช้ดีมากครับ จริงๆผมไถเร็วๆแป๊บเดียวนะครับนี่ครับ ผมทำช้าๆให้ดูครับ และอีกอย่างดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อไปต่อยอดนะครับ ลองไปใช้ดูครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ ครับเผื่อเอาระดับครับ ครับระดับก็หลังใบหู ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ หวีลงมาก่อนค่อยเผยขึ้น เอาหวีปักไว้เพื่อไม่ให้ผมมันลอยขึ้นไป มันจะได้ทำงานง่ายครับ หวีด้านหน้าไปอีกด้านหนึ่ง เพราะว่า ปัตตาเลี่ยนจะไม่ได้โดนนะครับ ผมจะไม่ได้แหว่ง ด้านหน้าจะไม่แหว่ง ตอนแรกค่อยๆขึ้นทรงก่อนนะครับ ให้อยู่ในกรอบทรงนะครับ ถ้าขึ้นทรงด้วยเบอร์ 1.5 งานจะได้เร็วนะครับ เพราะว่าเบอร์ 1.5 เป็นเบอร์ที่ขึ้นทรงได้สวยมากครับ เอียงมาใส่กรอบทรงนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวนวลเลยครับ เผย เห็นไหมครับ นี่คือเบอร์ 1.5 นะครับ ขึ้นได้นวลเลยครับ ต่อไปก็เป็นการเก็บขอบนะครับ นี่คือขึ้นทรงเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับขึ้นทรง จริงๆผมขึ้นทรง ประมาณ 2 นาทีก็เสร็จนะครับ เพราะว่า ขึ้นทรงมันไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับ ต่อไปจะเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ ผมจะใช้เบอร์ 0.5 นะครับ เก็บเฉพาะขอบนะครับ รอบเลยครับ ดูขั้นตอนนะครับ ดูขั้นตอนนะครับ ผมจะไถช่วงจรให้ นวลก่อนครับ เป็นเบอร์ 0.5 แล้วก็เอียงครับ แล้วก็ปรับแก๊กหนึ่งครับ ปรับเพื่อเผยขึ้นไปนะครับ ข้อดีของปัตเตอร์เลียนตัวนี้จะปรับได้ 3 ระดับนะครับ แล้วก็แต่ละระดับจะมี mark ไว้ด้วยครับ ปรับขึ้นมา ถ้าเราจะไถขึ้นสูงแล้วก็ปรับระดับแก๊กแก๊กขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มความนวลนะครับ ตัวนี้ก็เผย แล้วก็เอียงครับ มีแค่นี้ครับ เทคนิคของผมนะครับ เผยแล้วก็เอียง เผยแล้วก็เอียงแบบนี้ครับ แก๊ก ปรับไปแก๊กหนึ่งเพื่อความนวลขึ้นไปอีกครับ พอนวลแล้วเราก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ปรับฟันคืนแล้วก็เผยครับ ตอนเผยเราต้องดูด้วยนะครับว่ามันนวลไม่นวลครับ ตรงไหนไม่นวลแล้วก็ ไถย้ำๆนะครับ แก๊กเห็นไหมครับผมจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ แก๊ก ปรับไล่ขึ้นไปทีละครึ่งเซนนะครับ เพื่อความนวลนะครับ ปัตเตอร์เลียนรุ่นนี้ใช้ดีมากครับ แรง แรงมากครับ แล้วก็คมมากครับ ไถนวลง่ายด้วยครับ เห็นไหมครับ นวลแล้วครับ ด้านนี้ครับ ปรับคืนเป็นเบอร์ 0.5 แล้วก็เก็บขอบเหมือนเดิมครับ งานผมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แต่ตอนเสร็จผมก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่นะครับ เก็บแบบเนียบๆเลยนะครับ ไม่ใช่ผมไถแบบนี้เสร็จแล้วผมเอาเลยนะครับ ผมก็เช็คงานดูทุกครั้งนะครับ ตรงไหนไม่ดีผมก็แก้ไขนะครับ เพราะว่าตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางครับ ถ้าจะเอาละเอียดยิบเลยมันก็ใช้เวลานานมากครับ ผมก็เลยเอา เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับตรงไหนไม่นวลแล้วก็ย้ำๆนะครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดแป๊บเดียวครับ ดูรอบๆครับ แต่ผมยังเป็นขอบอยู่นะครับ หัวนี้คือเห็นไหมครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราต้องการสวยๆครับ เนี่ยตอนนี้คือ ผมกันแล้วนะครับ กันไปแล้วแต่ ไม่ได้ทำให้ดูครับ เพราะว่าเวลามันจะช้าไป แล้วผมจะเก็บขอบนะครับ คือหัวนี้น้องไม่ต้องการเอาด้านบนออกเลยนะครับแต่ผมจะเก็บขอบนิดเดียวครับ เพื่อให้ไม่เป็นขอบมากเกินไปนะครับ ผมจะใช้ฟันปลาสับนะครับ สับประมาณเซนเดียวนะครับ สับรอบหัวเลยครับ เห็นไหมครับ ตามขอบครับ วางบีไปตามกรอบทรงเลยนะครับ ดูสังเกตดีๆนะครับ นี่วางบีตามกรอบทรงไปเลยครับ ตักขึ้นมาแล้วก็ สับให้ทั่วครับ สับแล้วก็หวีดูนะครับ น้องคนนี้ก็ลูกค้าประจำครับ เคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วมั้งครับ ที่จำได้น่าจะครั้งหนึ่ง น้องมาตัดก็เลยขอทำให้ดูอีกครับ สับแค่ขอบนิดเดียวนะครับ มันก็จะกลมกลืนกันครับ สนใจปัตเตอร์เลียนก็สั่งซื้อได้นะครับ ผมจะเอาที่ติดต่อการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ จริงถ้าเราเข้าใจตัดง่ายมากครับรองทรง แล้วก็ผมต้องขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ใครที่อยู่จังหวัดไหนบ้างก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาคุยกันได้ครับ ตัวไหนเป็น ก้อนแล้วก็สับสับแล้วก็หวีดูครับ กลมกลืนแล้วก็เอาเลยนะครับ นี่ครับ แต่ประมาณนี้ก็พอได้แล้วนะครับ แต่ผมจะเก็บขอบอีกทีนึงครับ ด้วยฟันรองนะครับ ตอนแรกผมขึ้นทรงด้วยเบอร์ 1.5 ผมจะเก็บขอบด้วยเบอร์ 2 นะครับ เพราะว่าเพิ่มความละเอียดเข้ามาอีกครับ เผยนิดเดียวนะครับ รอบเลยครับ เพื่อความละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ จะกลมกลืนกว่าเดิมอีกนะครับ ครับ เก็บขอบให้รอบเลยครับ นี่คือเรียบร้อยครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ